精算機。
เซนซันกิก็คือตู้เก็บตังค์สำหรับล็อกล้อค่ะ
駅。
เดคิก็คือสถานีรถไฟค่ะ
城。
ชิโร่ก็คือปราสาทนี่เองนะคะนะ เพิ่งถ่ายมานะคะนะ
柵。
ซาคุแปลว่ารั้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองตั้งใหม่นะคะนะ เป็นเล่นแบบแรนดอมดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะนะ
電車。
รถไฟค่ะ จะเจอไหมล่ะคะ เรามาถ่ายรถไฟทุกวัน มันก็ต้องผ่านนะคะนะ ไม่ว่าจะยังไงเนาะ
バナナ。
กล้วยค่ะ มาทบทวนคำศัพท์เก่าๆแบบนี้นั่นแหละค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะนะ เราจะได้จำได้ด้วยนะคะนะ
工事。
สถานที่ก่อสร้างนะคะนะ
菓子パン。
ขนมปังหวานอีกแล้วค่ะ
カバン。
คาปัง ก็แปลว่าขนมปังกินได้ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ
自転車。精肉店。
ร้านขายเนื้อค่ะ
犬。
สุนัขค่ะ ถ่ายน้องค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
スカート。
อันนี้กระโปรงค่ะ
岩。
ก้อนหินค่ะ
公衆トイレ。
ห้องน้ำสาธารณะค่ะ ถ่ายแบบ sniper นะคะนะ
電車。
ชิเต็นชา อันนี้น่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรสักอย่างแน่ๆเลยค่ะ ตู้เย็นแน่ๆค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
太陽。
ก็คือ
カバン。
คาบังเนี่ย มันเขียนว่าบังเหมือนกันแต่ไม่ได้แปลว่าขนมปังนะคะนะ ต่อมาค่ะ
ボトルクレート。
โบตุรุเคโตะก็คือ ลังขวดค่ะ
自転車。
ชิเต็นชา ตัวฉากข้างหลังน่าจะแปลว่าพวกอะไรสักอย่างที่มันเป็นกลไกที่ขี่ได้มั้งคะนะ ก็คือจักรยานนะคะนะ
太陽。
ไทโย อันนี้ใหม่สำหรับเนียจริงๆนะคะ ที่แปลว่าดวงอาทิตย์ เพราะว่าเนียจะคุ้นแต่คำที่มันจะเป็นเหมือนกับหน้าต่างค่ะนะ ที่แปลว่าดวงอาทิตย์เหมือนกันนะคะนะ
落書き。
ราคุกาคิก็คือกราฟฟิตี้นะคะนะ